ฝากดาวอยู่เทิงฟ้าบังแยงเธอ ฝากแน่เด้อคนเผลอไปบ่คืนมา ขึ้นฮอดหลายเด้อแพง
ติวินติบูชาเทพยดาโดอิสระ
คึดฮอดแหงคึดฮอดคนอยู่เทิงฟ้า
ภาพชัยยะชัยยะขอพร
คันเป็นไปได้ศาสนา
พระบรมอิสระมเหสวนสุริศรีบรมิสุราธิปไตยไกรราชชัยยะชัยยะขอพรท้าวจตุเทวราชโลกบาลทิพวรวิเศษชัยยะชัยยะขอพรเทพ
ให้เฮา
ผู้เรือง
เรียน เดี๋ยวท่านพระครูอาคมสุนทรจะได้เริ่มพิธี เชิญทุกท่านนั่งที่นะครับ เชิญนั่งที่จะได้เริ่มพิธี คุณ
คณะท่านเจ้าภาพ